เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเก้า ยานลูน่าเก้า ของสหภาพโซเวียต สร้างประวัติศาสตร์เป็นยานลำแรกที่ลงจอดบนดวงจันทร์ได้อย่างนุ่มนวล และส่งภาพถ่ายพาโนรามา ภาพแรกจากพื้นผิวดวงจันทร์กลับมายังโลกสำเร็จ ยานลงจอดที่ Venus Procellarum และช่วยให้มนุษยชาติได้เห็นทัศนียภาพใกล้ชิดของดวงจันทร์เป็นครั้งแรก ภาพถ่ายที่ส่งมาทำให้ทราบว่าพื้นผิวดวงจันทร์มีความแข็งพอที่ยานจะลงจอดได้ โดยไม่จมลงไปในฝุ่น สัญญาณการติดต่อสุดท้ายได้รับเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเก้า ความสำเร็จนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญในการแข่งขันทางอวกาศ ระหว่างสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกา โดยเกิดขึ้นก่อนที่สหรัฐจะประสบความสำเร็จด้วยยาน Surveyor หนึ่ง ในเดือนมิถุนายนปีเดียวกัน